เหลือบากกว่าแรงแล้วผมก็จะขอ อนุญาตไปถามผู้จัดหรือคณะกรรมการที่ได้
นะครับตะเคียนใหญ่มากนะครับ
อาจัดแจงในเรื่องนี้ว่าสมควรหรือไม่อันนี้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาณตรงนี้นั้น หลังจากที่ผ่านจุดคัดกรองเข้ามา
นะครับเดี๋ยวเราไปส่องกันนะครับส่องกันได้ตัวไหน
เราก็จะขอบอกท่านได้เลยว่า
ใหญ่มากนะครับอยู่ที่ วัดวังใหญ่
นะสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนั้นนะ เราก็ไม่ได้กะเกณฑ์เป็นกำหนด นะสุดแท้แต่ที่ท่านจะหย่อนไปในตู้ปัจจัย
มี
ส่วนว่าจะเป็นแป้งก็ดี
การจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ จุดธูปเสี่ยงทาย
หรือว่าจะเป็นผ้าขาวก็ดี นะ เราก็กะเป็นสนนราคาก็คือต้องไปซื้อผิดว่าโอ้ทางวัดบางใหญ่นะต้องยี่สิบบาทอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ขอประชาสัมพันธ์
คน คนที่เดินทางมา มาจุดธูปเสี่ยงทายไหมครับ
ชี้ แนะแนวทางให้ท่านได้ไป
ได้ได้ตัวไหนคุณแม่
ที่ธูปเสี่ยงทาย
ประชาสัมพันธ์ต่อให้ถูกต้อง
อ๋อธูปเสี่ยงทายเนาะ
นะเออก็สำหรับ
สี่ห้าศูนย์
ทางด้าน จุดคัดกรองนั้น
สี่ห้าศูนย์ก็หกห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์หกห้าศูนย์
นะถ้าท่านเข้ามาถ้าท่านไม่มีแมสหรือว่า
อันนี้ยังไม่ไหม้หมด
อืม
ไม่มีหน้ากากอนามัย
มีคนมาจุดธูปเสี่ยงทายไว้เยอะเลยนะครับ
นะทางเรานั้นได้มีจำหน่าย ก็สุดแท้แต่นะก็ไปพูดคุยกับอสม หรือว่าบางครั้งบางทีก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านทับอย่างไร นะมันก็เสียกับทางวัดก็คืออย่างอาทิเช่นนี่เนี่ยในการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าผิดพลั้งขึ้นมามัน มันมันมันเยอะเนาะเอาว่าแค่นี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่า ขอให้ท่านนั้นให้ความร่วมมือ นะกันมากันบ้าง เพราะว่าปู่ ที่เขาลงไป นะเราก็มาชมบุญ
มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาหลายจังหวัดเลยนะครับหลายจังหวัดเลย
บารมีของปู่ย่านางตะเคียนทองกันตอนนี้ก็ท่านจะเห็น กระจ่างแต่ตาแล้วว่าปู่ย่านางตะเคียนทองนั้นใหญ่ขนาดไหน แล้วเวลาอธิษฐานกันแน่แดกแงะไปดูป้ายกันเลย ประกาศ นะกระเป๋าสตางค์ไทยร่วง นะเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะ เออถ้าใคร เออ ก็แล้วกันเนาะ อ่าอยู่ที่ อ่า แปดแปดหมู่สอง อ่าตาม อ่าใช่ใช่ครับ เออเด็กๆได้นะ เออขอขอบคุณแบงค์ห้าร้อยเยอะเลย เออ อ่าผมเอาดูแต่บัตรนะเออมาสามพัน
โทรศัพท์แพ้แสง
อ่าสุดแท้แต่เนาะเออนะสุดแท้แต่
อืมหกห้า
ไล่หกแปด
หกแปด อ่ะเห็นตัวไหน
เห็นเลขแปดเนี่ยเลขแปด
ครับ
จริงไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะขอประชาสัมพันธ์เอาไว้ทุกวัน
ใช่ไหม เลขแปดเนาะ
นะครับว่าสำหรับกระเป๋า
ใช่
เออมาดูดิเลขอะไร
สะพาย ให้อานำเอาไว้ทางด้านหน้า
พี่ก็ใช้โทรศัพท์ดูหน่อย
แล้วก็โทรศัพท์อย่าเอาไปเหน็บกระเป๋า
แปดสองห้า
เพราะว่าเรานั้นไม่ทราบว่า
อ้าวเฮ้ย เห็นตัวไหนเมื่อกี้
จะมาฉกชิงวิ่งราวไปได้
หกแปด หกแปด
แปด
แปด
นะ
แปด
ไม่มีผมเปิดดูแค่บัตรประจำตัวเพื่อจะประกาศแค่นั้นเองโอเค
หกแปด เห็นหกแปดนะครับน้องก็เห็นหกแปด
นะอันนี้
คนหนึ่งเห็นหก
นะผมดูแค่นั้น
แปดสองห้าอีกคนเห็นแปดสองห้า
นะผมดูแค่นั้น นะ
อีกคนหนึ่งเห็นแปดสองห้า โอ้สองห้าจะมาจริงๆอันนี้
ครับ ครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย นะ
น้องก็เห็นแปดเห็นเห็นแปด
อ่า มาส่งแก๊ส
อีกคนหนึ่งเห็นแปดสองห้าเห็นหกแปด
ครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านที่มาแล้วก็ดีหรือท่านอาจจะ ตกอยู่ในบริเวณตำบลท่าไม้ก็ดีนะครับข่าวที่ออกไปหรือว่าพูดกันไปต่อๆนะครับทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่นะครับจะชี้แจงให้ท่านได้ทราบนะครับเกี่ยวกับ
โอ้แปด
ในขั้นตอนการเข้ามาบูชาปู่ย่านางตะเคียนทอง
แปดชัดเลยนะครับนี่แปดแปดจริงๆอะครับ
นะครับทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่
แต่ว่ามีคนเห็นแปดสองห้านะครับ
ไม่ได้เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านที่มีแมสติดมา สามารถเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีแมสไม่มีหน้ากากอนามัย ทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่ตรงจุดคัดกรองจะมีหน้ากากอนามัยไว้คอยบริการนะครับเพียงแต่
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
ว่า แมสนั้นราคาแค่สิบบาทนะครับคณะกรรมการวัดวังใหญ่
เห็นตัวไหนครับ
ที่คอยให้บริการเกี่ยวกับ แป้งก็ดี
ตัวไหนครับ
ผ้าขาวก็ดีนะครับราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าท่านใดจะมีศรัทธามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ศรัทธา นะครับเพราะว่าแป้ง
ห้าสามห้า
กับผ้าขาวนั้นต้องสั่งมาจากตลาดจึงต้องมีราคา
อืม
นะครับส่วนธูปกับดอกไม้นั้นนะครับหรือจะเป็นพวงมาลัยนะครับผมเองก็
คนสวยเห็นตัวไหนครับเห็นตัวไหนบอกน้าหน่อย
สำหรับธูปนะครับ
น้ามาไกลเห็นตัวไหน
ก็ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับท่านจะทำมากกว่า
เห็นเห็นตัวไหนครับ
นะครับ กว่านี้ก็ได้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ เท่าไหร่ก็อยู่ที่ศรัทธาของท่านนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับตามกำลังศรัทธา
เลขสอง
จะ
เห็นเลขสอง
กล่าวย้อนหลังให้ท่านได้ทราบนะครับบางคนบางท่าน นะครับอยากทราบข้อมูลที่มาที่ไปว่า อยู่ตรงไหน ความเป็นมาอย่างไร นะครับ ต้นตะเคียนใหญ่ต้นนี้อยู่บริเวณหมู่สิบสองตำบลท่าไม้อยู่ในลำน้ำยม นะครับปีนี้ น้ำแม่น้ำแห้งขอดนะครับจึง มีแต่ทรายโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปส่องกันนะครับเห็นเห็นสามห้านะคุณแม่เห็นสามห้า
นะครับจะมีน้ำเป็นบางส่วนบางที่เท่านั้น
ห้าสามห้า
นะครับบริเวณที่พบต้นตะเคียน
อ๋อห้าสามห้า เดี๋ยวเราไปส่องกันบ้างนะครับเราไปส่องกันบ้าง
นะครับ ชาวบ้านวังใหญ่อยากจะขึ้นมาถือศีลอุโบสถนะครับจึง ไปเข้าร่างทรง นะครับร่างทรงก็มาบอกนะครับร่างทรงนั้นอยู่ในเขตหมู่สิบสองนะครับก็มาบอกว่าตรงนี้ เป็นต้นตะเคียนที่เก่าแก่ที่สุดนะครับอยากจะขึ้นมาถือศีล นะครับ ชาวบ้านวังใหญ่ กับคณะกรรมการวัดวังใหญ่จึงมีความเห็นตรงกัน นะครับได้ทำพิธี อัญเชิญบวงสรวงอย่างถูกต้อง ทำพิธีอัญเชิญขึ้นมานะครับถึงตลิ่ง ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา ห้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ ทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาจาก ลำน้ำยมนะครับใช้รถเคน ยก นะครับรถเคนที่รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบตันรถเคนตัวเดียวไม่สามารถยกขึ้นได้
ครับก็เป็นประวัตินะครับ
ต้องใช้แมคโคร ถึงสี่ตัว ช่วยกันขุดช่วยกันยกช่วยกันพยุงกว่าจะขึ้นมาได้นะครับชาวบ้านวังใหญ่และคณะกรรมการวัดวังใหญ่จึงต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าแมคโครและค่ารถเคนเป็นจำนวนเงินประมาณสองแสนกว่านะครับที่ทำพิธีอัญเชิญปู่ย่านางตะเคียนทองขึ้นมาไว้ยังบริเวณวัดวังใหญ่แห่งนี้นะ
อันผ้ามามัดด้วยนะครับ ครับที่หลายๆท่านเห็นนะครับลองดูนะครับ
ตรงกับวันที่ยี่สิบ นะครับ ถามว่าที่อื่น แต่ปู่ย่านางตะเคียนทอง ขึ้นมาในช่วง วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด
ขึ้นมาช่วงวันพระนะครับ
ซึ่งอยู่ในช่วงเข้าพรรษา ปู่ย่านางตะเคียนทองได้ไปเขาได้ไปเข้าฝันร่างทรงว่าอยากจะขึ้นมาจำศีล นะครับฉะนั้นในช่วงที่ทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่ได้ทำ ไม้ล้อมไว้ห้ามเข้าก็คือบริเวณกกนั้นปู่ย่านางตะเคียนทองได้ถือศีลจำศีลอยู่บริเวณกกนั่นเองจึงไม่ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปแต่ต้องนะครับส่วนตั้งแต่ บริเวณไม้กั้นขึ้นไป